าการเปิดประเทศนั้นจะส่งผลทําให้การแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นพุ่งสูงขึ้นการพุ่งสูงขึ้นนะครับของการแพร่ระบาดโควิด -19 เกิดจากคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทําการฉีดวัคซีนนะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า30,000รายนะครับกลับมาติดโควิด -19 อีกในประเทศไทยตอนนี้กลุ่มที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็วุ่งสู่จังหวัดการท่องเที่ยวะ เชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการปลดล็อกอย่างคงเป็นพื้นที่สีแดงต่อไปนะครับบ้านพักคนชาราตลาดสดต่างๆฮะต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับในขณะที่หมอกวอยวาวนะครับในเชียงใหม่ก็วอยวฮะบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเชียงใหม่กําลังเข้าขั้นวิกฤตรู้ดีว่าสถานการณ์โควิดกําลังแพร่ระบาดแต่ทําไมนะครับผู้ว่าราชาการจังหวัดจึงยังจะเปิดประฏิ สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์ชิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะรับชมจากนอกเนประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราของการต่างประเทศทางของสภา,เ,าเรียกว่าเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการเคลื่อนไหวทั่วโลกที่เกิดขึ้น เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์เราเข้าที่เศรษฐกิจกันก่อนนะคะระับราคาน้ามันตอนนี้ก็ทรงตัวฮะต้องคาปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาขึ้นเมือนตัวเลข GDP น่าผิดหวังนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับราคาน้ามันทรงตัวในวันพฤหัสบดีที่29ตุลาคมยังคงฉุดนะครับข้อมูลกลางปิดตัวเลี่ยมสหรัฐอเมริกาส่วนวอร์ซีดปิดบวกฮะได้แรงหนุนจากการประกอบการของบริษัทเมือนตัวเลข เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแต่ปัจจัยหลังนะฮะด้านนี้ดันทองคำนั้นมีการปรับขึ้นมานะครับในขณะที่อังกฤษนะครับก็ปลดทุกประเทศนะครับจากบัญชีแดงนะครับเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องมีการกักตัวภายในโรงแรมนะครับรัฐบาลของสหรชาชอาณาจักรก็เตรียมถอนทุกประเทศที่เหลือ อยู่ออกบัญชีแดงนะครับด้านการเดินทางยกเลิกห้ามต่างชาติเข้าไปยังอังกฤษนะครับจากการเปิดเผยของแกลนเชลรัฐมนตรีคมนาคมนะครับในวันที่28ที่ผ่านมารัฐมนตรีถแถลงว่านะครับเประเทศที่เหลืออยู่ในบัญชีแดงนะครับประกอบด้วยโคลอมเบียสาธารณรัฐโคโดโ มีนิกันนะครับเอกวาดอเฮติปานามาเปรูเวเนซุเอลาจะถูกปลดล็อกนะครับพ้นจากบัญชีในวันที่1พฤศจิกาย,ยนนะครับชาวสหาราาอาณาจักรที่เดินทางกลับจากาประเทศเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องทำการกักโรคนะครับในโรงแรมเป็นเวลา11คืนอีกต่อไปส่วนพลเมืองอของบรรดาประเทศดังกล่าวนะครับได้รับอนุญ,ญาต ให้เข้าอังกฤษนะครับเคสผู้ติดเชื้อโควิด1 9ในอังกฤษปรากฏว่าเพิ่มมากขึ้น <c oughs> ช่วงปลายเดือนกันยายนแม้ล่าสุดจะส่งสัญญาณลงเล็กน้อยนะครับพบผู้ติดเชื้อรายวัน39,842เี่คนสิชีวิต165รหายนโยบายเปิดประเทศของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษในขณะที่รัสเซียยอดตายรายวันทุบสถิติอย่างต่อเนื่อง นะครับมอสโกเริ่มมาตรการหยุดงานสกัดโควิด -19 ข้อจำกัดนะครับใหม่อันเข้มข้นสกัดโควิด -19 เริ่มมีผลบังคับใช้ในกลุ่มมอสโกด้วยเมืองหลวงแห่งนี้เข้าสู่ช่วงเวลาวันหยุด11วันนะครับ ทางเจ้าที่คาดหวังว่าจะชะลอเคสผู้ติดเชื้อนะครับและเสียชีวิตจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ทั่วประเทศจากการทุบสถิติสูงสุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่งปรากฏว่า <c oughs> มีผู้ติดเชื้ออยู่40,000กับ96รายเสียชีวิต1,159รายนะครับ สูงสุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิดเป็นต้นมาตอนนี้ก็หลายประเทศก็กำลังหนักเลยในสหรัฐอเมริกาก็หนักเช่นกันนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือรายงานของคิมจองอึนนะครับบอกประชาชนชาวเกาหลีนะกินน้อยลงนะครับเอากอัครราชทูตเปียงยางพบหย่างเจียฉีนะฮะในปักกิ่ง สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเปียงยางเมื่อไม่นานมานี้ออกคําสั่งให้ประชาชนเกาหลีเหนือที่กําลังอดตายให้กินอาหารให้น้อยลงนะครับไปจนถึงปี2025ชี้มีโอกาสน้อยที่จะกลับมาเปิดพรมแดนใหม่นะครับเอกอัคราชทูตของเกาหลีเหนือประจําประเทศจีนก็พบกับหยางเจียฉีนะครับอดีต รัฐมนตรีแห่งรัฐและอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในกรุงของจีนนะในกรุงปักกิ่งเมื่อวันพฤหัสบดีเพื่อกระชับอำนาจอ้างเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะครับวอชิงตันอ่าวอชิงตันเอ็มเซมมินอร์นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกานะครับอ้างว่าเพียงอย่างกําลังบอกกับประชาชนที่อดอยากของตนเองให้กินอาหารให้น้อยลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะี่ก็เป็นข้อกล่าวอ้างของสื่อสหรัฐอเมริกาที่โจมตี เกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องในขณะที่แข่งสะสมอาวุธนะรปรากฏว่าอินเดียนะครับทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปศักยภาพนิวเคลียร์ถล่มได้ทุกเป้าหมายนะครับในจีนอินเดียทดสอบขีปนาวุธนะครับข้ามทวีปศักยภาพนิวเคลียร์ซึ่งสามารถพุ่งไปถึงแทบทุกพื้นที่ของจีนไม่กี่สัปดาห์หลัง เพิ่งมีข่าวว่าปักกิ่งทดสอบความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาถ้อยถแถลงในช่วงเย็นวันที่27ตุลาคมนะครับอินเดียคุยโวความสำเร็จของการทดสอบขีปนาวุธนะครับเป็นครั้งแรกที่ขีปนาวุธที่ถูกเปิดตัวเมื่อ3ปีก่อนแต่การทดสอบเมื่อ27ตุลาคมที่ผ่านมาถือเป็นการทดสอบครั้งแรกโดยกรมชการกองกำลังยุทธศาสตร์ แห่งอินเดียฮะซึ่งอินเดียก็จะมีปัญหานะครับระหว่างจีนเนี่ยอยู่ที่พรมแดนภูเขาหิมาลัยนะครับล่าสุดก็มีการประทะกันนะครับมีเจอมีทหารทั้งสองฝ่ายนั้นก็เสียชีวิตจากการแย่งเรื่องของพรมแดนในขณะที่เด็กวัยแบเบาะกราลงสาวยน้ําเกือบเสียชีวิตนะครับผู้ใหญ่ช่วยทันอย่างวุดวิตนะครับสื่อต่างประเทศเผยคลิปวิดีโอระทึกเด็กวัย แบเบารายหนึ่งกานลงสะน้ำด้วยความเดียงสาก่อนจะจมน้ำเสียชีวิตเกระดีผู้ใหญ่ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นพ่อรู้ทันฮะรุดวิ่งเข้ามาทำการช่วยเหลือซึ่งเป็นภาพจากวิดีโอวงจรปิดเกิดขึ้นที่บราซิลเด็กวัยแบเบาะถูกปล่อยทิ้งไว้บริไว้เดินเล่นอยู่บริเวณริมสระจากนั้นก็หนูน้อยก็ครานเอาเท้าแตะน้ำในสระ ซึ่งดูเหมือนจะลึกขนาดเมตรทันใดนั้นก็มันหนูน้อยก็พลัดตกลงไปในสระนะฮะแล้วก็ต่อมาก็มีคนมาทําการช่วยเหลือซึ่งเป็นบิดาส่วนเเสริมวิดีโอนะครับบอกว่าวิดีโอนี้ทําให้ฉันเครียดตลอดยินดีกับผู้พ่อเนะีที่สามารถปกป้องชีวิตลูกน้อยไว้ได้ซึ่งเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ผู้ดโดยสารนะในสหรัฐอเมโริกานะครับ ปรากฏว่าตอยแอร์ฮอสเตสสาวเนี่ยนะครับจนกระทั่งกระดูกจมูกหักนะครับเครื่องบินต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินนะครับเที่ยวบินลำหนึงนะต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินที่เมืองเดนเวอร์นะครับสหรัฐอเมริกาหลังผู้โดยสารคนหนึ่งก่อเหตุทำร้ายพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจนจมูกหักจากคำถแถลงของสายการบินอเมริกันนะครับแอร์ไลน์นะครับ ซึ่งปรากฏว่า FBI กําลังเปิดเเปิดผยว่ากําลังสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจนถึงขณะน,นี้ยังไม่มีใครจับกลุ่มใครและยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของสํานักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็มีภาพชายเนี่ยปรากฏว่าโดนจับไพ่หลังอยู่นะครับ หนึ่งในจำนวนนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีการถ้าดําเนินการต่อไปนะฮะลักษณะอย่างนี้ก็จะมีการปรับเงินประมาณ4 5 0 0 0ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับก่อนหน้าน,นี้ก็มีลักษณะเช่นนี้นะฮะถูกกล่าวหาว่าโยนกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารอื่นระหว่างนอนอยู่ในอยู่ตรงทางเดินนะครับได้จับข้อเท้าของพนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งแล้วเอาศีรษะมุดเข้าไปใต้กระโปรงเธอคนนี้ก็ถูกปรับไปนะครับ นึ่งเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในขณะที่เกาหลีใต้คุมเวลาเปิดปิดร้านอาหารนะครับใช้ระบบวัคซีนพาสปอร์ตในพื้นที่เสี่ยงสูงปูทางอยู่ร่วมกับโควิด -19 นะครับรัฐบาลของเกาหลีใต้เตรียมยกเลิกมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดร้านอาหารนะครับจะนำระบบวัคซีนพาสปอร์ตมาใช้แทนในพื้นที่เสี่ยงสูงเช่นสนามกีฬาในร่มนะครับ ห้องซาวน่าบาร์เป็นต้นโดยมีเป้าหมายฟื้นฟูการดำเนินชีวิตให้กลับมาเป็นปกติที่สุดแม้ควิด -19 จะยังไม่หมดก็ตามนการมาตรการผ่อนคลายเคสแรกเริ่มต้นและมีผลตั้งแต่วันที่1นึ่งพฤศจิกายนโดยรัฐบาลโซคาดหวังว่าพวกเขาจะยกเลิกข้อจำกัดทางสังคมทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี2022ักลรมีผู้ติดเชื้อโควิด นายทีน uh, ายวันต่ำกว่าหลายๆประเทศขณะที่จำนวนผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตก็ต่ำมากเช่นกันนะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้อินโดนีเซียนะครับยอมปล่อยสาวสหรัฐอเมริกาฆ่าแม่ยัดกระเป๋าพ้นเรือนจำบาหลีติดหลังติดคุกอยู่เป็นเวลา6ปีนะครับหญิงอเมริกันคนหนึ่งที่ก่อเหตุฆ่าแม่ยัดกระเป๋าเดินทางในโรงแรมหรู นักแห่งหนึ่งในเกาะบาหลีของอินโดนีเซียได้รับสาร,รภาพนะครับหลังจากพ้นโทษจำคุกได้เพียง6ปีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะคร่าตั้งแต่ปี2014นางสาวอิสเทอร์แมกซนะครับซึ่งเป็นบุตรสาวนะครับถูกศาลอินโดนีเซียพิพากษาจำคุก10ปีเมื่อปี2015นะครับส่วนนายชอมมี่เซเฟอร์นะครับแฟนหนุ่มเธอของเธอถูกสารจำคุกเป็นเวลา18ปีหลังก่อเหตุ ฆาตกรรมฆ่านางลีชาฟอนไว์แม็กนะครับมารดาของฝ่ายหญิงในโรงแรมหรูนะครับเซนลิจิสบนเกาะบาหลีรายงานระบุว่าเซฟเฟอร์มีปากเสียงกับแม่ของแฟนอย่างรุนแรงจึงใช้อ,อ่างใส่ผลไม้ทุบศรีรษะหญิงวัยชรา62ปีจนกระทั่งเสียชีวิตจากนั้นเขาและก็นางสาวแม็กได้ช่วยกันนำศพ แม่ไปใส่กระเป๋าเดินทางเพื่ออำพรางความผิดพยายามขนกระเป๋าลงไปอย่างแท็กซี่เพื่อหลบหนีไปโรงแรมก่อนสุดท้ายมีคนไปพบศพนางซีลาในสภาพเปลือยท่อนอล่างนะฮะซุกอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบเดียวใบเดียวกันนะฮะอนสุดท้ายก็โดนจับแล้วก็โดนจำคุกนะครับภาพนะลบภาพความจำแบบแย่ พ่อเท่ามาเลเซียลงทุนร่วมแสนเนลมิดส้วมนะครับสาธารณะอย่างรู้หรานะครับเพื่อให้กับชุมชนนะครับหลายคนอาจมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีนักกับการใช้ห้องน้ำนะครับสาธารณะแต่นั่นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไปคุณตาวัย84ปีนะครับจากเมืองโกตาบารูนะครับรัฐกรันตันของมาเลเซียใช้เงินราวประมาณ1,000 0ลิงกิตหรือประมาณ8,000 0บาทเศษเนลมิดห้องน้ำสาธารณะ ที่ไม่ใช่แค่สะอาดแต่ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันราวกับโรงแรมใหญ่นะครับห้องน้ำสาธารณะของคุณตามีแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับโต๊ะแต่งหน้าโทรทัศน์หรือแม้กระทั่งเ,เครื่องทำน้ำร้อนสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาทำการจิบกาแฟแบบชิลๆนะครับคุณตาอัมมัดซึ่งเป็นเจ้าของปน้ำมันใน เขตเมเรอร์ Kate, uh, Mirror, นะครับตัดสินใจสร้างห้องน้ำชิดนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนในชุมชนหรือผู้ที่เดินทางผ่านไปมาได้ประโยชน์นะครับโดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับคุณตายืนยันว่ามีเจตนาดีและไม่สนใจหากใครจะมองเป็นเรื่องแปลกนะครับผู้ที่เข้าห้องน้ำสาธารณะของคุณตายังได้ส่วนลดเวลาไปซื้อของในร้านกราปีกในปั๊มของเขาด้วย ในเชิงงานวิกห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 นนะครับกำลังระบาดหนักในรัสเซียในอังกฤษในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในบราซิลนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยตอนนี้ก็ไทยก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่นะครับ ทุกประเทศในฝั่งสหภาพยุโรปจะทําการเปิดประเทศพร้อมๆกันนะฮะตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาย,ยนนะครับตามข้อกําหนดที่เขาวางร่วมกันว่าวันที่1พฤศจิกาย,ยนจะเปิดประเทศในเอเชียโดยส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ยังไม่มีการเปิดประเทศยกเว้นไทยนะครับกับสิงคโปร์ที่จะมีการเปิดประเทศแต่โดยส่วนใหญ่ประเทศที่เปิดนั้นก็ส่งผลทําให้สภาวะ,ะที่เรียกว่าการติดเชื้อโควิด -19 ทนั้นพุ่งสูงขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ่าสนใจนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับครูคนหนึ่งเนะี่ยที่เข้าไปสอนอแบบสอนแบบไร้ผมแดนสอนเป็นครูไต้หวันสอนคณิตศาสตร์บนพรทับคนดูก็หลายล้านคนทีเดียวนะครับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นการติดการแพร่ระบาดโควิด1 9ท,ทั้งในอังกฤษนะครับแล้วก็ทั้งในรัสเซียกําลังเป็นประเด็นนะโดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่ที่กาลังเกิดขึ้นที่เรียวกว่าสายพันธุ์เดลต้าพลัส ไมเชืิองานสังเคราะห์นะครับอย่างเกาหลีใต้เนี่ยกำหนดให้ร้านอาหารปกติมีเวลาเปิดปิดคราวนี้จะใช้พาสปอร์ตวัคซีนใครไม่ฉีดวัคซีนก็จะเข้าพื้นที่นั้นไม่ได้นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาของแต่ละประเทศนะครับแต่สําหรับประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มีการลดระดับนะครับจังหวัดต่างๆ7จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เปิดให้มีสถานบริการและไอ้คอภัไร้านอาหารสามารถที่จะดื่มสุราได้นะครับแล้วก็มีการเลิกเคอร์ฟิวในบางพื้นที่ทั้งหมดขอไปฮัเลิกเคอร์ฟิวทั้งหมดที่เคยมีการประกาศไว้เพื่อรับการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการการเปิดประเทศก็มีคนต้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่การทําโพมันล่าสุดร้อยละเก้บกประชาชนไม่เห็นด้วยกับการเปิดประเทศเพราะการเปิดประเทศนั้นจะส่งผลทําให้การแพร่ระบาดโควิด1 9นั้น พุ่งสูงขึ้นการพุ่งสูงขึ้นนะครับของการแพร่ระบาดโควิด -19 เกิดจากคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำการฉีดวัคซีนนะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า30,000รายนะครับกลับมาติดโควิด -19 อีกในประเทศไทยตอนนี้กลุ่มที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็วุ่งสู่จังหวัดการท่องเที่ยวฮะเชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการปลดล็อกยังคงเป็นพื้นที่สีแดงต่อไป นรบ,บ้านพักคนชาราตลาดสดต่างๆฮะต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับในขณะที่หมอก็ว่วายนะครับในเชียงใหม่ก็วยวายฮะบอกว่าผู้ว่าราชก,การจังหวัดบอกว่าเชียงใหม่กําลังเข้าขั้นวิกฤตรู้ดีว่าสถานการณ์โควิดกําลังแพร่ระบาดแต่ทําไมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจึงยังจะเปิดประเทศ เปิดจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่สื่อของสหรัฐอเมริกายังคงโจมตีเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องและยังคงโปรเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นนะสงครามไอโอหรือการต่อต้านข่าวกรองนะครับและสถานการณ์โควิดที่กําลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกับคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ